วิธีการแลกคะแนนเป็นส่วนลดอะไหล่และส่วนลดเงินสดของฉัน เลือกเมนูแลกส่วนลด เลือกป้ายเมนูแลกคะแนนเป็นส่วนลดอะไหล่ ศึกษาเงื่อนไขรายละเอียดก่อนทำการแลกคะแนนเป็นส่วนลด ท่านสามารถเลือกแลกคะแนนเป็นส่วนลดอะไหล่จากแถบคะแนนได้โดยไม่เกินกว่าคะแนนสะสมคงเหลือปัจจุบัน ระบบจะทำการคำนวณคะแนนเป็นมูลค่าส่วนลดอะไหล่ให้ท่านอัตโนมัติ ท่านจะได้รับรหัส หก หลักจากกล่องข้อความ เอส เอ็ม เอส เพื่อยืนยันการแลกคะแนน การแลกคะแนนเป็นส่วนลดอะไหล่สำเร็จ ท่านสามารถเลือกใช้ส่วนลดทันที หรือเก็บไว้ใช้ภายหลัง กรณีใช้ส่วนลดทันที ท่านจะได้รับรหัสส่วนลด ซึ่งมีอายุการใช้งาน สามสิบ นาที ท่านสามารถใช้ซื้ออะไหล่ที่หน้าร้านผู้แทนจำหน่ายได้ทันที กรณีเก็บไว้ใช้ภายหลัง ท่านสามารถตรวจสอบคูปองส่วนลดอะไหล่ได้ที่หน้าแรก โดยเลือกเมนูส่วนลดเงินสดของฉัน ท่านสามารถเลือกใช้ส่วนลดอะไหล่ที่ท่านเคยแลกคะแนนมาก่อนหน้านี้ และยังมีอายุการใช้งานได้ที่เมนูใช้ได้ ท่านสามารถตรวจสอบคูปองส่วนลดที่เคยใช้งานแล้วได้ที่เมนูใช้แล้ว ท่านสามารถตรวจสอบคูปองส่วนลดที่หมดอายุการใช้งานแล้วได้ที่เมนูหมดอายุ และนี่คือวิธีการแลกคะแนนเป็นส่วนลดอะไหล่และส่วนลดเงินสดของฉัน แค่ไม่กี่ขั้นตอนง่ายๆ ก็สามารถแลกคะแนนเป็นส่วนลดอะไหล่ได้ด้วยตัวเองแล้ว แถมยังเก็บไว้ใช้งานได้นานถึง สามสิบ วัน